อันเนี้ยผมเห็นด้วยนะ ว่าบางทีบางเคสเนี่ยแฟนคลับก็ปกป้องมากเกินไป ปกป้องเวอร์ จนทำให้หลายๆ คนไม่กล้าร่วมงานด้วย เพราะกลัวว่าถ้าทำผิดอ่ะแล้วเดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงแบบนี้ แต่แต่แต่อันเนี้ยน้องเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เขาก็สมควรได้รับการปกป้องหรือเปล่า สรรเสริญนักข่าวมือถือ แล้วในกรณีแบบนี้การออกมายอมรับ แล้วก็แค่ออกมาขอโทษ มันยากขนาดนั้นเลยหรือ พี่เองบอกว่ามันเป็นการแซว แต่หลายคนที่ฟังคนส่วนใหญ่ที่ฟัง เขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น พี่แซวแบบนี้แล้วคนอื่นเขาขำด้วยกับพี่หรือเปล่า แล้วมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ของน้องแดนบางคนนะย้ำว่าบางคน ก็ด่าพี่แกนเกินเบอร์ไปหน่อย และอนาคตนะมันทำให้รู้ว่าใครทำอะไรไม่ถูกใจ เอฟ ซี แล้วจะโดนแบบนี้อีกบ้าง น้องแดนเองที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ต้องมารับผลกระทบด้วยอ่ะฝากข้อคิดนี้ให้กับทุกคน ไม่ว่าจะร่วมงานกับใครหน้าไหนก็ตามควรให้เกียรติและไมตรีกับผู้ร่วมงานทุกๆคน เท่าๆกัน อย่าให้ถึงวันที่แฟนคลับต้องมาโหวตเลือก เอ็ม ซี เพื่อให้มาร่วมงานกับศิลปินที่เขารักเลย เพราะคุณก็รู้ดี ตอนนี้มันคือยุคโซเชียล แฟนคลับมีอิทธิพลสูงสุด สามารถสร้างศิลปินให้ยิ่งใหญ่ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้สื่อ อันนี้ส่วนตัวนะ ถ้างานนี้ดีเจนุ้ยมา ก็คงจะมีโมเมนต์ที่น่ารักกว่านี้สรรเสริญนักข่าวมือถือ